กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย วันนี้ ผมได้ขออนุญาตมีโอกาสอภิปรายพรก.เงินกู้1 ล้านล้านบาท ซึ่งฉบับนี้มีส่วนในเรื่องของการโครงการกระทรวงสาธารณสุข ที่แก้ไขปัญหา เป็นวงเงิน 45,000 ล้านบาท และเยียวยาอีก 555,000 ล้านบาท ท่านประธานครับ งบประมาณในฐานะที่ผมเป็นแพทย์ ในคณะของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์ ได้พูด และผมและก็ท่านคุณหมอกิติศักดิ์และคุณหมอชลน่าน จะได้พูดรวมในภาพรวมและก็ในลงในรายละเอียดทั้งหมดพรก.เงินกู้นี้นะครับท่านประธานครับ ผมต้องเรียนว่า เราไปเปิดหาในรายละเอียด โครงการ ก็ยังไม่ชัด มีแต่แผนงานคร่าวๆ5แผนงาน ซึ่งต้องเรียนว่า เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะกระทรวงสาธารณสุขการทำงานของสาธารณสุขที่ประสบความสำเร็จนั้น เนื่องจากพี่น้องประชาชนเสียสละ ร่วมมือ เรามีแพทย์พยาบาลอสม.ที่เข้มแข็ง เรามีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง1ใน13ของโลก ทำให้การติดเชื้อนั้น น้อยมาก แต่การที่เราจะมาแผนงานโครงการนั้นเม็ดเงินจะต้องลงไปแบบมีพลังมี Impact ในเรื่องต่างๆนั้นก็ต้องเรียนถามรัฐบาลว่าจะทำอะไรบ้าง อย่าไปทำเหมือนงบปกติ ที่ให้เขียนมาโรงพยาบาลไหนขาดโรงพยาบาลไหนขาดซึ่งก็จะไม่ได้พลังแล้วก็จะสูญเสียเปล่าเพราะเป็นเงินกู้ ดังนั้นผมขออนุญาต ย้อนหลังไป นะครับในสไลด์ที่1นะครับขออนุญาต วันที่ 29 มกราคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสภา เราได้พิจารณา นะครับญัตติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ร่วมกันแก้ไขปัญหาควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา ตอนนั้นเรายังใช้คำว่าไวรัสโคโรนาเพราะยังไม่มีคำว่าโควิด -19 มีโควิด -19 เมื่อวันที่ 11 กุมภาโดยองค์การอนามัยโลกได้ใช้ชื่อโควิด CO แปลว่าโคโรนา VI ก็ไวรัส D ก็ disease และ 19 ก็คือปี 2019 ดังนั้นผมจึงเรียนว่านี่คือการดำเนินการที่พรรคเพื่อไทยและสสทุกคนตระหนัก ถ้าในวันนั้นนะครับเราเห็น การทำงานของรัฐบาลโดยได้รับฟังแล้วนำไปปฏิบัติ ตั้งแต่วัน นั้นมาผมเชื่อว่าเราคงจะได้เห็นสภาพของประเทศไทยที่ดีกว่านี้ในหลายๆเรื่อง นะครับเรื่องแรก นะครับ เรื่องแรกก็คือ นะครับการทำงานนะครับนี่ครับท่านคุณหมอกิติศักดิ์คณะสวัสดิ์และสสเราเสนอวันที่28และประชุมกันวันที่29ขณะนั้นท่านประธานสุประชัยเป็นประธาน นะครับเราได้เริ่มทำตั้งแต่ขณะนั้นเราได้เตือนแล้วนะครับว่าแมสสำคัญมาก เพราะมีงานวิจัย บอกว่า ถ้าผู้ติดเชื้อ นะครับ ถ้าผู้ติดเชื้อใส่แมส แล้วผู้ไม่ติดเชื้อไม่ได้ใส่แมสเนี่ยโอกาสติดเชื้อหรือว่าลดความเสี่ยงเนี่ยโอกาสลดเนี่ยถึง 95% แต่ถ้าใส่แมสทั้งสองฝั่งเนี่ย ลดความเสี่ยงไปติดเชื้อลดความเสี่ยงไปได้ถึง 98.5 และถ้าเกิดผู้ติดเชื้อไม่ได้ใส่แต่เราเห็นเราใส่เองเนี่ยลดความเสี่ยงไปได้ 30% เพราะฉะนั้น แมสมีความสำคัญโดยเฉพาะ N95 เตือนแล้วนะครับว่าแมสอย่าให้ขาด หลังจากนั้นนะครับในเรื่องของนักท่องเที่ยว จากประเทศจีนก็มา เรายังไม่มีการมาตรการตรงนี้ซึ่งพวกเราได้ตระหนักแล้วก็ได้ ให้เร่งดำเนินการ ดูข้อมูลเมื่อวันที่ 27 มกราคมขณะนั้นนะครับเรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย 11 ประเทศ วันนี้ 200 กว่าประเทศ ไทยป่วย 8 คน เสียชีวิตไม่มี นะครับ ทั่วโลกป่วย 2,772 คน เสียชีวิต 80 คน ย้อนมาขณะนั้นจนถึงมาปัจจุบันนี้เป็นเวลา 4 เดือน เมื่อวันที่ 26 พฤษภา เรา เสียชีวิต 57 ป่วย 3,045 ทั่วโลก 5,603,715 เสียชีวิต 348,216 ประเทศไทยเราได้ดูแลโดยเฉพาะ ต้องชื่นชมบุคลากรสาธารณสุขที่ทำให้เรามีการเจ็บป่วยที่น้อยมาก ด้วยมาตรการที่เสียสละอย่างยิ่ง อีกเรื่องนึงคือเรื่องของอุณหภูมิ ประเทศไทยเราอากาศร้อน 25 องศา มีงานวิจัยว่าเชื้อที่กระจายเป็น droplet เนี่ย จะอยู่ได้แค่ 3 นาที แต่ถ้าในยุโรปอเมริกาอยู่ถึง 3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในเรื่องของ super spreader ในเรื่องของการที่สนามชนไก่มีเหตุผลในเรื่องการกระจายเชื้อ นะครับเพราะฉะนั้นต้อง บอกว่าประเทศไทยเราถึงแม้ว่าขณะนี้เนี่ยเราต่ำ10มา 22 วันแล้วครับตั้งแต่วันที่ 5 ผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมีโอกาสเรื่องของพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินกับเคอร์ฟิวเราคงต้องปรับนะครับลดได้หยุดได้เลิกได้ก็จะดี หน้ากากอนามัยขาดตลาด ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม จนถึงกุมภา มีปัญหาในเรื่องของว่าเราบอกว่าให้เร่งก็ปรากฏว่าทางกระทรวงพาณิชย์บอกมีเพียงพอแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์กระทรวง กรมศุลกากรอีก ข้าราชการ นักรบเสื้อกาวนักรบแนวหน้าไปมือเปล่า เราไม่อยากให้เขาไปมือเปล่าเพราะแต่เขาก็ใจด้วยจิตวิญญาณของการเสียสละเป็นจริยธรรมของแพทย์ของหมอที่เราจะต้องช่วยชีวิตคนนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้น แมสขาด หน้ากากอนามัยนั้นผลิต แจ้งมาจากวันที่2มีนาว่าส่งต่อให้แพทย์เนี่ยแค่ 150,000 ชิ้นต่อวัน นะครับเมื่อวันที่2ก่อนหน้านั้นน้อยกว่านี้อีก ทำให้แพทย์จะต้อง นะครับทำหน้ากากกันเอง ทำให้มีการบริจาคช่วยเหลือ นี่คือความมีน้ำใจของคนไทยเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่2มีแค่ 150,000 รายและผลิตแค่ 1.35 ล้านชิ้นต่อวันน้อยมาก นอกจากหน้ากากอนามัยชุดตรวจโควิด นะครับ PCR ตอนนั้นราคาแพงมากเอกชน 7,000 กว่าจนมีคนไปโพสต์ว่ามันแพงไปไหม จนลดมาเหลือ 4,500 จนสุดท้ายปัจจุบันนี้คิดว่าทำเองได้ 1,500 นะครับ PPE ชุดป้องกันตนเองตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าเราเตรียมความพร้อมเราจะ เป็นประเทศที่มีความสมบูรณ์แบบและเราคงไม่ต้องมีการเปิดประกาศเคอร์ฟิวแล้ว ก็พรกฉุกเฉิน นะครับที่โรงพยาบาล พวก ทีมงานบอกว่าต้องใส่แมสเวรหนึ่งหรือวันหนึ่งเนี่ยแค่แผ่นเดียวในช่วงนั้นอดโคยกันมาก เขาก็กังวลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเล็กๆนี่ไม่มีชุด PPE นะครับ ช่วงหลังนี่ถึงจะค่อยมี นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความที่เราเห็นแล้วว่าเรา จนภาพขนาดนั้นเนี่ยวุ่นวายมากใครแมสราคาก็ขึ้นเป็น5เท่า10เท่านั่นคือสิ่งซึ่งเกิดขึ้น เมื่อวันที่6มีนา นะครับก็เกิดเหตุการณ์ super spreader ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก ขณะนั้นมีผู้ติดเชื้อแค่8รายแล้วก็เพิ่มไปไม่มาก แต่6มีนานั้นเกิดจากที่สนามมวยมีผู้ติดเชื้อและมีการระบาดไปถึง26จังหวัด ในข้อมูลณวันที่26มีนานั้น143ราย ไม่รวมผู้ติดเชื้อต่อจากใจที่ต้องเฝ้าระวังอีกยังไม่ได้คิดอีกนะครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยติดเชื้อเนี่ย143ราย การที่เป็น super spreader เพราะอยู่กันนาน แล้วก็ นะครับอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ก็กระจายเป็น droplet และโอกาสที่การติดเชื้อเนี่ยเขามีวิจัยว่า R0 เนี่ยอาจจะถึง2 ถึง 2.5 ทำให้กระจายไปมากกว่าปกติ วันที่ 16 พรรคเพื่อไทยมีการตั้งศูนย์ประกาศการตั้งศูนย์โควิดติดตามแก้ปัญหาเมื่อวันที่ 13 และได้ประกาศกิจกรรมเปิดศูนย์วันที่ 16 โดยท่านหัวหน้าพรรคท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ท่านประธานยุทธศาสตร์คุณหญิงสุดารัตน์และพวกเราได้ร่วมทำกิจกรรมได้รับการตอบรับไปอย่างดี นี่คือเราได้จัดกิจกรรมแล้วก็บอกเตือนแล้วครับว่า 1 แมสขาดและต้องประกาศมาตรการ 21 วันนะครับสยบโควิดซึ่งนะครับท่านประธานยุทธศาสตร์ได้ขอนะครับ ประกาศตั้งแต่ 17 มีนาว่าเรียกร้องให้นายกเร่งตัดสินใจยกระดับ การควบคุมระบาดตามยุทธการสยบโควิด 21 วันต้องจบ ทำเร็วจบเร็ว การระบาดเชื้อลดลง แพทย์รับได้ และที่สำคัญก็คือเขาต้องค้นหาคนป่วยวิธีการง่ายๆครับมีอยู่2ที่คือเราไม่ให้เชื้อจากต่างประเทศเข้ามาคือปิด คือป้องกันไม่ให้เชื้อเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับและที่สำคัญก็คือเราก็ต้องนะครับในเรื่องของ ค้นเอ็กซเรย์กันทั้งหมดประกาศเอ็กซเรย์ค้นหาปูพรม 20 วันจบนะครับเศรษฐกิจจะฟื้นเร็ว ทำเร็วจบเร็วนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยเรานึกถึงไข้หวัดนกสมัยพรรคไทยรักไทยทำแล้วมีการมาตรการช่วยเหลือประกันให้ต่างประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยความมั่นใจ 17 มีนาครม.ประกาศเลื่อน วันหยุดเป็นวันสงกรานต์ไปผมดีใจนะครับเพราะเชื้อจะได้ไม่ออกจากประเทศแต่หลังจากนั้นกรุงเทพมหานครประกาศปิด8แห่งสถานบริการ8แห่งและวันที่21ประกาศปิดอีก26แห่งทำให้เกิดจุดแพร่เชื้อกระจายไป จากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเร่งสงกรานต์นะครับตอนแรกดีใจว่าสงกรานต์ไม่ทันปรากฏว่าไม่มีมาตรการรองรับถ้าจะประกาศก็ให้มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนต้องไม่ไปไหน มีกินอยู่กินได้มีค่าอาหารค่าที่พักได้อยู่ได้แต่ไม่ได้มีมาตรการรับสร้างความมั่นใจช้าเกินไปนะครับและสุดท้าย30 มีนานะครับขออนุญาต รัฐบาลเพิ่มกำลังการผลิตแมสจากที่บอกว่า 1.35 ล้านเป็น 2.3 ล้านชิ้น ให้โรงพยาบาลกระทรวงสุข 1.3 ล้านชิ้นให้ผู้ว่าอีก1ล้านชิ้นนี่คือความต้องการที่เห็นแล้วนะครับว่าต่างกันเกือบ10 เท่า และตอนนี้นะครับแมส N95 ก็ยังไม่เพียงพอนี่คือสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายผมต้องบอกว่าประชาชนคือฮีโร่ เสียสละความทุกข์ยากไม่มีจะกินแต่ก็ ช่วยกันเพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอดและที่สำคัญบุคลากรทางการแพทย์อสม.ต้องเพิ่มขวัญกำลังใจทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและที่สำคัญงบประมาณตัวนี้ต้องทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรม Impact ในเรื่องสร้างให้จังหวัดต่างๆเป็นจุดท่องเที่ยว รองรับ Infrastructure โครงการทั้งหมดต้องมี UV ต้องมีท่าเรือ port ต่างๆต้องมีและที่สำคัญก็คือเราต้องสร้าง medical ของเรื่องการแพทย์ให้เข้มแข็งรวมทั้งถึงเรื่องเกี่ยวกับ World Class Healthy และ เรื่องของความมีสุขภาพสรุปสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตว่าเรา เสียใจนะครับที่ถ้ารัฐบาลทำตั้งแต่วันที่เราประกาศ อภิปรายนะครับไม่ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามาอุปกรณ์การแพทย์เพียงพอ super spreader จะไม่เกิดแล้วก็ไม่ปิดสถานที่ถ้าปิดสถานที่ก็ให้ดูแลมีมาตรการรองรับและการเยียวยาต้องทั่วถึงเป็นธรรมให้ครบ นั่นคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ เราก็ขอนะครับชื่นชมในเรื่องของการทำงานตรงนี้แต่การทำงานนั้นต้อง balance เรื่องเศรษฐกิจด้วยถ้าให้ยาแรงประเทศไทยเหมือนคนอาจจะป่วยเป็นไตวายตับวายได้นะครับก็ขออนุญาตว่าพรก.ฉบับนี้พวกเรามีความตระหนักและก็อยากให้การใช้เม็ดเงินนี้เป็นประโยชน์สูงสุดให้ถึงประชาชนมากที่สุดเพราะเป็นเงินกู้ของประชาชนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ